สวัสดีพี่น้อง เปิดขึ้นมาก็เห็นโลดเนาะ กินข้าวปุ้นกันเนาะ กินขนมจีน ในวันที่ไปข้างล่างไม่ได้ เก็บเนื้อเก็บตัวเนาะ กินข้าวปุ้นนี่ มีหยังก็ใส่โลดเนาะ คนเห็นได้ลูกชิ้นกับปลาดุกสองสามตอนเนาะ เอามาเฮ็ดน้ำยาป่า น้ำยาปลาดุกเนาะ ผักข้าวกับนี่ละ ผักซี่ งามๆเนาะ แล้วก็นี่ ผักเกษตร ผักกาด สตอ มาพี่น้องเว้าหลายยายห่าง มากินนำกันมามามา ลงมือในบาตร เนาะ น้ำยาเทใส่โลดเนาะ เทมันบ่ถ้วยนะพี่น้องเอ้ย จงมันไว้ นี่แซ่บ ยากแต่น้ำตังกล่องอยู่นี่แหละยำทักปีเลยนะ นะ นี่มาเห็นเนาะ นี่ จังสีแหละ โอ้ย คนก่อน หายังไงในตู้เย็นก็กินอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละแนวซื้อมาตุนไว้ แซ่บน้ำยาปลาดุก เป็นตาย้านเนาะพี่น้อง นี่แหละเขาบอกสงครามเงียบ โลกร้อน นี่แหละเขาบอก ทั่วโลกเลย พากันรักษาเนื้อรักษาตัวเด้อพี่น้องเอ้ยเบิดทุกผู้ทุกคน <coughs> อย่าว่าบ่ย้านเด้อ ประเทศนี้เขาเจ้ากับ ขนาดบนซูเปอร์มาร์เก็ตเขาเจ้าขายเนาะ แต่ว่าเขาเจ้ากับ บนคาซาเขาเจ้าเนาะ เขาเจ้าสิเอา กะนี่พลาสติกบังหรือพลาสติกแข็งๆอ่ะ บังไว้บนไอ้แคชเชียร์นั่นน่ะ บ่ว่าแต่ประเทศใดกันน่ะ มีคนดื้อมีคนบ่ดื้อคือกันน่ะนะ พวกดื้อพวกบ่ฟังก็คือกัน ไปซื้อของก็ตามกำลังเนาะ ผู้มีเงินผู้บ่มีเงิน ซื้อได้หยังก็ซื้อ ซื้อได้หลายก็ซื้อโลด เอามาตุนไว้ เราจะบ่ได้ออกข้างนอกบ่อย เราก็สิได้ save ตัวเรา บ้านเรามันยังไคเดะ มีข้าวกิน บ้านนอกเรานั่น มีผักตามรั้ว ประเทศนอกติ ถ้าวัยรุ่นมันดื้อมันบ่ฟัง เขาก็ต้องปิดเมืองเนาะ หวังว่าเขาบ่ปิดนะ แต่ว่าเขาก็ปิดแน่แล้วล่ะ ปิดที่ว่าบ่ให้อันนี้ บ่ให้ไปสุมกันหลายน่ะนะ ที่ว่า <coughs> อันปิดเมืองเลยนั่นคือทหารออกมานั่นนะ เดี๋ยวนี้บ่ทันถึงขั้นนั้น หมกใส่ปลาคอเนาะพี่น้อง ไปตึกปลาในสระ มาหมกใส่ ใส่ผักชีลาว หมกปลาคอหมกปลาดุก แล้วก็ตำหัวไชไคร้ใส่หลายๆอืมแซ่บเลย คือเห็นป้าเพิ่นเฮ็ดให้กินแต่สมัยเป็นเด็กน้อยเนาะ จะเป็นแซ่บ เวลาเพิ่นไปสูตรขวัญล้านเนาะ เข้าขึ้นบ้าน เพิ่นสิเฮ็ดหมกปลา สูตรขวัญล้าน อืมแซ่บหลาย ลุงเพิ่นไปเฮ็ด ลุงเพิ่นเป็นหมอสูตรเนาะ ได้มาแซ่บจะมันแซ่บ เป็นเล็กน้อยเนาะ อิหยังก็แซ่บเบิด โอ้ยร้อน ปิดเตาฟิงกันเด้อ มันหนาว เปิดเตาผิง หนึ่งองศาสององศาเอง ยังมาเสาตื่นมาเนี่ย สายๆมาเนี่ยกะสัก สามสี่ กินเผ็ดน้ำทั้งว่าวน้ำห่อน ตำหมกพริกใส่บกหลายถึงใส่พริกป่นน้ำ ก็แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ โดน กับ อย่าลืมพักกันรักษาเนื้อรักษาตัวด้วยพี่น้องเอ้ย ล้างมือบ่อยๆ ไปบันไดกันระวังเนาะ ฟังพวกอันนี้ รัฐบาลเพิ่นเว้าเพิ่นบอกหยังก็เฮ็ดตามเพิ่นเด้อเพราะว่าประเทศใดก็เพิ่นประกาศคือกันนั่นล่ะอย่าสิว่าประเทศเจ้าของบ่ดี ประเทศอื่นก็คือกัน ประเทศอื่นอาจสิบ่ดีกว่าประเทศเจ้าของ ก็มี พากันรักษารักษาเนื้อรักษาตัวเจ้าของดี